สวัสดีครับผมวันนี้ Get Import นำเสนอรถ ATV หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี ซี นะครับล้อ สิบสอง นิ้วนะครับผมดอกยางใหญ่สวยมากเลยนะครับผมนะครับ แอล อี ดี Spotlight สี่ ดวงนะครับทนทานมากนะครับผมไฟหน้า สอง แล้วก็ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับผมช่วงล่างนะครับระบบโช้คอย่างดีนะครับผมนะครับเครื่องนะครับผมเป็นเครื่องอที่มีความทนทานสูงนะครับสี่จังหวะนะครับเติม เก้าห้าเก้าหนึ่ง ได้เลยระบบคาร์บูเรเตอร์นะครับช่างร้านทั่วไปดูแลได้ง่ายมากนะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะครับผมนะครับสี่เกียร์เดินหน้าหนึ่งถอยหลังนะครับผมด้านหลังนะครับด้านหลังมาพร้อมกับท่อคู่ขนาดใหญ่นะครับเสียงนุ่มเพราะนะครับขับด้วยเพลาขับนะครับผมนะครับนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูที่เรือนไมล์นะครับเรือนไมล์มีตำแหน่งเกียร์บอกให้เรียบร้อยนะครับผมนะฮะสัญญาณไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาสัญญาณไฟสปอตสปอตไลท์ครับนะฮะที่วัดแบตเตอรี่นะครับผมนะครับอ่าตัวนี้นะครับผมที่เปิดไฟหน้านะครับนี่คือที่สตาร์ทเครื่องนะครับผมนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแต่นะครับแล้วก็โช้คน้ำมันนะครับผมนะครับเบรกนะครับสามารถที่จะล็อกจอดทางชันได้นะครับผมนะครับอ่าเดี๋ยวผมลองสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับผมสตาร์ทง่ายมากครับผมครับบีบกุญแจนะครับผมแล้วก็บีบเบรกด้วยนะครับผมนะครับบีบเบรกแล้วก็เราก็มากดที่ตัวสตาร์ทตัวนี้นะครับผมนะฮะสตาร์ทติดง่ายมากเลยทีเดียวนะครับผมนะครับก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับ ATV หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี ซี คันนี้นะครับผมล้อ สิบสอง นิ้วนะครับผมนะฮะสวยงามเลยทีเดียวนะครับผมสนใจทักมาได้เลยนะครับผมขอบคุณมากครับ